Z ที วี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีครับ กับที่นี่เลยฮะ The Antique Riverside ครับผมบรรยากาศคาเฟ่เก๋ๆริมแม่น้ำที่นี่จะเป็นยังไงฮะ มาดูกันเลย เข้ามาด้านในนะต้องบอกอย่างนี้ว่าบรรยากาศดีมากร่มรื่นนะครับและที่สำคัญติดริมแม่น้ำแม่กลองครับมีมุมให้นั่งเล่นตลอดริมแม่น้ำเลยนะครับแล้วก็เป็นมุมเก๋ๆด้วยซึ่งนั่งแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะได้ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับเช็คอินหามุมสวยๆผมว่าที่เนี่ยมีเป็นยี่สิบมุมนะฮะสวยๆด้วยนะครับที่เขาคัดมาแล้วถ่ายยังไงก็ไม่เบื่อฮะ พอเห็นสายน้ำเห็นน้ำใสๆแล้วก็เห็นปลาแหวกว่ายแบบนี้นะครับทำให้เรารู้สึกแบบมันสดชื่นขึ้นเยอะเลยฮะ ส่วนที่นี่ต้องบอกว่ามีที่พักให้ด้วยนะครับแล้วก็ทั้งสิบสี่ห้องก็เป็นสิบสี่แบบคนละสไตล์กันเลยนะครับแต่ทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยมีการตกแต่งเป็นไทยจีนมอญนั่นเองครับเก๋มากๆครับเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะหนึ่ง สอง สามนี่โอ้โห อันนี้ก็เป็นชุด Social Distancing Picnic นะครับมีทั้งขนมฮะมาเป็นชั้นเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยนี่ฮะโอ้โหเป็นน้ำอัญชันนะฮะอ๋อน่าทานมากๆครับแล้วก็แก้วน้ำเขาก็มีให้นี่อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็น prop เอาไว้ถ่ายรูปครับ สีน่าทานมากนะครับอันนี้เป็นน้ำอัญชันนมสด อันนี้เป็นน้ำอัญชันสีสันน่ารับประทานมากๆ มุมนี้ก็เก๋นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นระเบียงยื่นออกไปริมน้ำครับยิ่งช่วงเย็นๆนะพระอาทิตย์กำลังตกลงมาเนี่ยอากาศดีๆนี่นั่งชิลๆยาวๆเลยฮะ อีกหนึ่งคาเฟ่เก๋ๆสไตล์ริมแม่น้ำก็ต้องที่นี่แหละครับผมมีเวลาก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu-X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ